เหลือเชื่อวันนี้พาคุณมาที่อาสมฤาษีเณร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมากราบปู่ฤาษีพรหมเมศ บรมครูที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ และมีพุทธคุณด้านการขอพรให้สำเร็จสมหวังในเรื่องต่างๆ ทั้งโชคลาภ เงินทอง และการงาน แต่ที่เหลือเชื่อจนฮือฮาเป็นข่าวใหญ่ก็คือ ขอปู่ฤาษีแล้วถูกรางวัลที่ หนึ่งถึงสามสิบ ล้าน หรือแม้แต่ขอให้เจอทองคำที่หายไป จนต้องนำภาพยนตร์กลางแปลงมาใช้กว่า สิบ จอ ขอปู่ฤาษีแล้วซื้อขายที่ดินได้เงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ความศรัทธาจะนำมาสู่เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อได้ขนาดนี้จริงไหม ต้องติดตามค่ะ
ปู่ฤาษีพรหมเมธไปเข้าฝัน และเขียนเลขใส่มือสามตัว
ครับ
เขาก็ได้แค่ห้าใบ ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไง
อา โอ้โฮ
อ่า เขาก็เลยถวายมาสิบห้าล้าน มันมีผู้ผีปีศาจจะเล่นงานเขาเนี่ย และปู่ฤาษีพรหมเมธองค์นี้ไปนั่งอยู่หน้าเขาเลย
โอ้โฮ
แล้วก็ถอดประคำมาตวัดผู้ผีปีศาจจนประคำขาดเช้ามาเขามาดูว่าประคำขาดจริงไหมอ่ะตกลงก็ขาดจริงๆ
เรื่องขายที่นี่ประสบความสำเร็จเยอะ เมื่อเร็วๆนี้ก็ขายที่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
โยมเห็นว่าเป็นสีดำๆเนี่ยของเก่าทางนั้นบางทีเขามาจอดรถข้างล่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขามองขึ้นมาโอ้โหคนเดินเต็มเลยคนแก่ใส่ผ้าลายเสือเดินกันเต็มเลยแต่พอขึ้นมาแล้วไม่มีใคร
ครับ